สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติจากแนวทางของที่9หุ้นดาวโจนส์ค่ำคืนของที่9เดือน7 2568จ้าเดือนกรกฎาเนาะมื้อนี้มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าละก็ตามเคยจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของค่ำคืนนี้จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้าสำหรับแนวทางดาวโจนส์จ้าปิดไปหลายวันกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับผลดาวโจนส์ของที่8สำหรับวันที่8เลขเด่น ให้เด่น1กับ9จ้ะสำหรับแนวทางของเรา ผลเข้ามา3ตัวบนคือ6 3 6หลัง1 7จ้า สำหรับแนวทางของเราถือว่ามา2ตัวล่างเนาะ2ตัวล่างมา1 7เข้าตรงๆจะมาเน้นๆเลย บ่ต้องกลับให้ยากเลยนี่17เด่น1รุ่น1ของเฮามาจ้า บนนี่มา6 3 6ของเฮามี93เนาะตัวนี้เลยถ้าพี่น้อง FC จะได้กลับหัวกับปังเลยนี่บนล่างเลย สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติวันที่8ตามนี่เลยจะปิดไปหลายมื้อถือว่าวันที่8นี่ถือว่าโอเคอยู่เนาะเปิดมา มื้อแรกเนาะจ้ะโอ้โหรุ่นแบบ สุดขีดกันเลยทีเดียวเนาะตื่นมานี่คือรุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นี่โอ้โหตื่นเต้นดีจ้ะ ตื่นขึ้นมาจาก ที่นอนปุ๊บก็คือเขารุ่นแนวทางดาวโจนส์อย่างเดียวเลย ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อนี่คือมีแนวให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเนาะรุ่นแบบสุดขีดกันไปเลยทีเดียวสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเราจ้ะ สำหรับ <coughs> วันที่9ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจากแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นเนาะจะนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะถ้ามีตัวมักตัวชอบตามได้จะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะเพราะว่าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข้าแล้วก็ มีหลุดเด้อจะให้เข้าใจตรงกันเนาะ บ่ได้บังคับเนาะจ้ะ เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้า สำหรับดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นได้เด่นตัวเก่า1กับ9จะคือได้แต่เด่นตัวเก่าเท่าใดนี่ สูตรใหม่2สูตรอีกสูตรนี่คือโซนกันกับ1สูตรใหม่อีกสูตรนี่คือ1กับ7อันนี้1กับ9ขอเอา1กับ9ละกันจ้า สูตรใหม่สูตรเก่ามื้อนี้ก็คือ 1 ชนอยู่ 2 กับ 9 ก็ชนอยู่เด้อจ้ะ แนวทางมื้อนี้มีแต่เลขตัวเก่า ตัวนี้เลขเด่น 1 กับ 9 วิ่งรูดจ้ะ สายวิ่งสายรูด ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ จับคู่เด่น 1 วิ่งรูด 1 วันมา 17 หามื้อนี้ 17 ขอข้ามจ้ะ เลขตัวเก่า 13 14 15 16 เลขเด่น 19 จ้ะ โอ้โห เลข 9 13 14 15 16 ตามด้วย 19 จ้ะ เลข 9 เนาะ สุดท้ายคือ 19 จ้ะ สำหรับเด่น 9 จับคู่ 9 92 95 94 96 97 สำหรับเด่น 9 รูด 9 ตัวประกบคู่นี่มีเลขพี่น้องอยู่เด้อจ้ะ 9889 แต่บ่ได้จับให้ เพราะว่าบ่ค่อยมักเลขพี่น้อง สำหรับตัวเน้นจ้า เบิ้ลเลขเด่น 11 กับ 9 ขอเน้นไป 11 อีกละกัน 9 95 กับ 97 สำหรับตัวเน้นจ้า 16 กับ 14 เรียบร้อยจ้ะ นี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของที่ 9 จะตามนี่เลยจ้ะ สำหรับแนวทางของเฮาจ้า มื้อนี้ค่อยมาปังๆ ค่อยมาเด้งๆ ละกันเนาะ หาจั่งใดก็รับชมไว้เป็นแนวทางตามที่เคยอธิบายไปในต้นๆ คลิปเลยเนาะ มีตัวมักตัวชอบค่อยตามจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า